กรอบจนหน้าสั่น KAEHOR สตูดิโอค่ะ วันนี้นะคะมาแปลกนะคะ แกะก่อนที่จะเริ่มคลิปนะคะ เนื่องจากเมื่อกี้เราอัดคลิปเสร็จปุ๊บรูปเสียนะคะ ภาพเสียก็เลยกลายเป็นว่าฉีกไปแล้ว แต่ว่าเราก็ยังอยากจะรีวิวอยู่ตัวนี้นะคะ ก็เลย เปิดคลิปแบบนี้เลย วันนี้จะรีวิวตัวหมูแท่งกรอบพร้อมซอสพริกมาโยนะคะ ตัวนี้ ตาเจ้าสัว ตัวหมูแท่งอบกรอบเนี่ยเราเคยกินกันอยู่แล้วเนาะที่ขายในห้างอร่อยดีนะ อันนี้เราก็ชอบ แต่ว่าทีนี้มันมีเพิ่มมาคือตัวซอสพริกมาโย ซอสพริกมาโยรสชาติเป็นยังไง ไม่เคยได้ยินอยากลองก็เลยซื้อมานะคะ ดูตรงนี้นะคะ เขียนว่าอบกรอบไม่ทอดนะคะ ดังนั้นตัวเนี้ยไขมันจะค่อนข้างต่ำเนาะ ไม่มีน้ำมันเลย แล้วเราลองเอาตัวหมูอบนะคะ หยิบขึ้นมาดูอ่ะ จะบอกว่าตัวแท่งมันนะคะ ไม่มีน้ำมันเลยนะ คือมันอบกรอบอ่ะ คือมันอบกรอบไปเลย แต่ตัวน้ำมันอ่ะไม่มี พอจับดูอย่างเงี้ยไม่มีเลยอ่ะ ดังนั้นใครที่กลัวน้ำมันนะคะ ไม่ชอบของทอดอ่ะ อันเนี้ยโอเคมากๆเลย เนี่ยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาชิมดูนะคะ ว่าเฉพาะตัวหมูแท่งเนี่ยมันกรอบมากไหม แต่ด้วยความที่อบจนไม่มีน้ำมันขนาดนี้คิดว่ากรอบมากเลย อร่อยมาก กรอบกรอบอร่อยค่ะ อร่อยอร่อย เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู ซอสพริกมาโย เฉลยนะคะ ซอสพริกมาโยคือมายองเนสผสมกับซอสพริก ฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเผ็ดนิดๆ เดี๋ยวเรามาลอง แท้ พาม สีแบบนี้ทำกินเองได้ไหมอ่ะ เอามายองเนสผสมกับซอสพริก กรอบจนหน้าสั่น อร่อย อร่อยมาก ชอบมาก 39 บาทไม่แพงเลย กระปุกเดียวเอาไม่อยู่ ต้องเบิ้ลค่ะ มันดี อันนี้แนะนำ ดีมาก กินไปดูหนังไป ชอบ สำหรับวันนี้ถือว่าดี KAEHOR สตูดิโอ ขอบคุณค่ะ
หากชื่นชอบคลิป ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจได้นะคะ ขอบคุณค่ะ